ดูรากก่อนนะครับ รากเยอะมากครับตรงนี้ สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ กิ่งตอนมะขามที่เราไปตัดมานะครับเดี๋ยวเราเอามาปลูกลงกระถางนะครับ ดูรากก่อนนะครับ รากเยอะมากครับตรงนี้ รากเยอะ เดี๋ยวเรามาปลูกลงกระถางเลยนะครับ เวลาแกะตุ้มก็ระวังรากเขาขาดนะครับระวังรากเขาฉีกขาดนะครับ ต้องระวังหน่อย ตุ้มแน่น โอเค ครับประมาณนี้นะครับ นี่คือตุ้มตอนนะครับอันนี้ก็ ต้นขนาด ประมาณขวดฝาขวด M100 นะครับฝาขวด M100 อันนี้ก็เดี๋ยวส่วนใบส่วนอะไรผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เอาไว้เยอะนะครับ ส่วนดินที่เราเอามานำปลูกนะครับก็พยายามเอาเป็นดินให้มันร่วนซุยนะครับไม่ต้องไปผสมกับ มะพร้าวสับนะครับผมทำไมถึงไม่ใส่ มะพร้าวสับนะครับพวกมะพร้าวสับคือ เราต้องเอาไว้ใช้เราต้องเวลาเรารื้อรากออกจากรากนะครับ รากเขาจะไม่ติดกับ มะพร้าวสับนะครับผมใส่ขุยมะพร้าวได้นะครับ ปลูกไปเลยครับอย่างนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยว ใช้ระยะเวลาประมาณ 45 วัน 40-45 วันนะครับ แล้วเราก็ดู การเจริญเติบโตของใบเขานะครับ ว่าใบเขาแตกออกมาใหม่ แล้วก็ใบแก่หรือยังนะครับ ถึงจะ เอาออกมารื้อรากดูอีกรอบหนึ่งได้นะครับ กดขอบกระถางนะครับ กดขอบกระถางแล้วเขาก็แน่นเองครับ เราเป็นลูก นี่ถ้าใครปล่อยไว้ยาวนะครับ ก็ต้องหาไม้ค้ำนะครับ แต่ตัวนี้ของผมก็เดี๋ยวผมก็หาค้ำ เพราะว่าไม่สูงเท่าไหร่ไม่โยกเยกนะครับ อันนี้เราก็ชำไว้ในที่แสงลำไรนะครับอย่าเพิ่งเอาเขาออกแดดนะครับผม ให้รอเขาแตกใบแตกกิ่งออกมาให้ มีสีออกเขียวๆอย่างนี้ก่อนเขียวเข้มก่อนนะครับ เอาออกแดดได้ เต็มที่นะครับผม ช่วงระยะเวลานี้ก็คือยังเอาไว้ในร่มในแสงลำไรอยู่ก่อนนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปรดแล้วก็ เก็บไว้ในที่แสงลำไรนะครับผมแล้วก็45 วันก็ค่อยมาเจอกันอีกทีนึงนะครับ ว่า เขาจะเจริญเติบโตยังไง แล้วก็ถึงกำหนด เพื่อจะเอามารื้อรากดูรากอีกทีนึงครับ จัดรากอีกทีนึงนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ